สวัสดีครับ ขอต้อนรับทุกท่านนะครับเข้าสู่นาวา ดี ไอ วาย ครับผม วันนี้เรานำเรื่องราวที่ถือได้ว่าเป็นประโยชน์มากๆครับ เกี่ยวกับห้าอาหารคนเป็นมะเร็งห้ามกินเด็ดขาดครับ ไม่ว่าคุณจะมีความเกี่ยวข้องกับโรคนี้หรือเปล่านะครับ แต่เราไม่อยากให้คุณพลาดสิ่งดีๆเรื่องนี้ไปครับโรคมะเร็งนะครับถือได้ว่าเป็นโรคอันดับต้นๆของโลกครับ ที่เป็นสาเหตุของการฆ่าชีวิตผู้คนไปจำนวนมากในแต่ละปี แล้วสาเหตุของการเกิดโรคมะเร็งก็มีความเกี่ยวข้องกับหลายปัจจัยครับ เช่น การดื่มแอลกอฮอล์ สูบบุหรี่ การสัมผัสกับสารเคมี การรับประทานอาหาร การติดเชื้อ ซึ่งส่วนใหญ่แล้วนะครับ ก็จะเป็นปัจจัยที่มาจากวิถีชีวิตความเป็นอยู่ของพวกเราที่ทำแบบผิดๆมานั่นเองครับโรคมะเร็งนั้นนะครับ จัดได้ว่าเป็นโรคที่น่ากลัวอย่างยิ่งครับ ถึงแม้ว่าการแพทย์ในปัจจุบันเนี่ยจะมีความก้าวหน้าไปอย่างมากครับ แต่ว่ามะเร็งก็ยังเป็นสิ่งที่น่าหวั่นใจของใครหลายๆคนครับโรคมะเร็งนั้นนะครับ หากว่าผู้ป่วยเนี่ยต้องการมีคุณภาพชีวิตที่ดีแล้วนะครับ กำลังใจเนี่ยถือได้ว่ามีความสำคัญอย่างมากครับ นอกจากนั้นเนี่ยก็ยังมีเรื่องเกี่ยวกับอาหารที่สำคัญไม่แพ้กันเอาล่ะครับ เราไปดูกันเลยครับว่าอาหารอะไรบ้างต้องห้ามคนที่เป็นโรคมะเร็งเนี่ยห้ามรับประทานอย่างเด็ดขาด ไปดูที่ข้อแรกครับ อาหารชนิดแรกก็คือเครื่องดื่มแอลกอฮอล์นั่นเองครับ เป็นสิ่งที่ทุกคนรู้กันดีอยู่แล้วนะครับว่าเป็นสิ่งที่ไม่ดี โดยเฉพาะผู้ป่วยมะเร็งเนี่ยยิ่งส่งผลเสียต่อร่างกายมากๆ ที่เป็นเช่นนี้นะครับ ก็เนื่องจากว่าแอลกอฮอล์เนี่ยทำให้ฮอร์โมนเอสโตรเจนของผู้หญิงมากขึ้นนั่นเองครับ ซึ่งส่งผลให้การเป็นมะเร็งเต้านมนะครับ ยิ่งแย่ลงไปครับ รวมทั้งยังทำลายเซลล์และ ดี เอ็น เอ ให้เสียหายอีกด้วยอาหารชนิดที่สองนะครับ ก็คืออาหารที่อุดมไปด้วยไขมัน โดยเฉพาะอย่างยิ่งพวกไขมันทรานส์ เจ้าไขมันทรานส์นะครับ มักจะพบในขนมจำพวกเบเกอรี่ต่างๆครับ เช่น โดนัท คุกกี้ ขนมกรุบกรอบเป็นต้น ซึ่งมีผลทางอ้อมต่อการรักษาครับ ทำให้การรักษาเนี่ยไม่ได้ผลดีเท่าที่ควร อาหารชนิดที่สามที่ไม่ควรจะรับประทานก็คืออาหารที่อุดมไปด้วยน้ำตาลโดยศูนย์มะเร็งของมหาวิทยาลัยในเท็กซัสนะครับ ได้ทำการทดลองกับหนูทดลองครับ พบว่าหนูทดลองที่กินอาหารที่เต็มไปด้วยน้ำตาลเนี่ย จะมีแนวโน้มเรื่องการพัฒนาเนื้องอกบริเวณเต้านม รวมทั้งแนวโน้มการกระจายของเซลล์มะเร็งอีกด้วยอาหารอย่างที่สี่ก็คือเนื้อแดงครับ มีรายงานการวิจัยบางชิ้นที่ศึกษาความเชื่อมโยงระหว่างเนื้อแดงกับการพัฒนาเซลล์มะเร็ง เพราะว่าเนื้อแดงเนี่ยเพิ่มโอกาสในการเป็นมะเร็งครับ โดยเฉพาะอย่างยิ่งเนื้อแดงที่มีไขมันปนอยู่เยอะๆ ซึ่งปัจจุบันนี้นะครับพบว่ามีการใส่สารกันเสียแล้วก็สารบางอย่างนะครับในการทำให้เนื้อแดงมีความสดแล้วก็น่ารับประทาน ซึ่งเป็นอันตรายอย่างมาก มาถึงข้อที่ห้าก็คือบุหรี่นั่นเองครับ อันที่จริงไม่ใช่อาหารนะครับ แต่ทว่าอันตรายของบุหรี่นั้นมีต่อผู้ป่วยที่เป็นมะเร็งอย่างมาก ที่เป็นเช่นนี้นะครับ ก็เนื่องจากว่าบุหรี่เนี่ยทำให้เส้นเลือดหดตัวครับ ดังนั้นเมื่อถูกรักษาโดยการฉายแสงหรือว่าเคมีบำบัดเนี่ยผู้ป่วยจะฟื้นตัวได้ช้านะครับ แล้วก็อาจจะมีผลข้างเคียงที่ทำให้เกิดอันตรายถึงชีวิตได้ครับ เช่นโรคมะเร็งปอด และเราก็มีหัวใจสำคัญในการรับประทานอาหารสำหรับผู้ป่วยที่เป็นโรคมะเร็งมาฝากกันครับ มาดูที่ข้อแรกครับ ก็คือความสะอาดนั่นเอง ควรรับประทานอาหารที่ปรุงสุกใหม่ๆ และใส่ใจในเรื่องของความสะอาดครับ ส่วนข้อที่สองก็คืองดอาหารที่มีความเสี่ยงครับ เช่นอาหารหมักดองนะครับ หรือว่าอาหารที่ไม่ผ่านการปรุงสุกด้วยความร้อน แต่ถ้าอยากรับประทานผักและผลไม้นะครับ ก็ควรระวังให้มากครับ ก็คือควรจะปอกเปลือกก่อนรับประทาน เพื่อหลีกเลี่ยงสารเคมีและสิ่งปนเปื้อนต่างๆ มาถึงข้อที่สี่ก็คืออย่ารับประทานยามั่วๆครับ หรือว่ายาที่นอกเหนือจากที่แพทย์สั่งนะครับ โดยที่ไม่ปรึกษาก่อน เมื่อเราปฏิบัติตามสิ่งเหล่านี้แล้วนะครับผม ต่อให้เป็นโรคมะเร็งเนี่ยผู้ป่วยก็สามารถมีคุณภาพชีวิตที่ดีได้ครับ โดยการเลือกรับประทานอาหารที่ดี หลีกเลี่ยง หรืองดรับประทานอาหารที่ต้องห้ามนะครับ แล้วก็ดูแลสุขภาพสม่ำเสมอ และนี่แหละครับ ก็คือเรื่องราวดีๆที่เรานำมาฝากท่านในวันนี้ ถ้าเกิดว่าท่านชื่นชอบเรื่องราวเกี่ยวกับสุขภาพนะครับ ก็อย่าลืมกดติดตามไว้นะครับ แล้วก็กดรูปกระดิ่งแจ้งเตือนด้วย จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆของเราครับ และถ้าเห็นว่าคลิปนี้เป็นประโยชน์